สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผมครับ ช่อง Teerayut ousuk ครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมครับ เป็นแปลงปลูกผักครับ ปลูกผักไฮโดรโปนิกครับ หรือว่าปลูกผักในน้ำครับ ตัวนี้ ตัวนี้ของผมนี่จะเป็นการปลูกเป็นบ่อใหญ่ครับ เป็นบ่อเฮ็ดบ่อขึ้นคือเป็นบ่อเลี้ยงปลานี่ครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างของผมนี่กว้างนี่สองเมตรห้าสิบครับ ยาวนี่ก็ประมาณสิบเมตรพู้นนะครับ ตัวนี้ก็ได้ปลูกมาหลายเทื่อแล้วครับ ตัวนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมครับ ตัวนี้จะปลูกเป็นระบบน้ำนิ่งครับ บ่ได้ปลูกเป็นระบบน้ำวนครับ ตัวนี้เป็นน้ำนิ่งครับ ผสมปุ๋ยใส่ในน้ำแล้วก็เอาผักมาลอยเลยครับ ตัวนี้ที่มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนี่ก็มาแนะนำครับ ตัวนี้ข้อดีของเพิ่นนี่ได้ผลผลิตหลายครับ ตัวนี้ผลผลิตนี่บ่บ่บ่ได้ใส่วัสดุอุปกรณ์มากมายครับ คือกล่องโฟมกล่องหนึ่งก็มาตัดเลยครับ มาตัดมันก็ได้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆจังซี่ก็สามารถเจาะรูแล้วก็ลอยเลยครับ ตัวนี้บ่ต้องมาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังนี่ครับ ว่ามันจะว่ามันจะบกจะหายไปไสครับ ตัวนี้ คือมันจะลอยทั้งน้ำครับ น้ำลงก็จะลงตามน้ำครับ ตัวนี้ก็มีแต่กล่องโฟมครับกับจอกครับ ตัวนี้ตานี้ปริมาณผลผลิตก็ได้เยอะกว่าปลูกในโฟมครับ ในกล่องโฟมตัวนี้ ดูแลรักษาง่ายครับตัวนี้กะกะว่ามาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เบิ่งเป็นแนวทางครับ เพื่อผู้อยากจะเฮ็ดครับ โตข้างบนนี่ก็จะเป็นโรงเรือนครับ โรงเรือนเฮ็ดเฮ็ดเป็นโรงเรือนใหญ่เลยครับ ถ้าไผเบิ่งคลิปของผมประจำก็จะมีเอ่อผมก็จะได้ลงลงคลิปไปครับ การเฮ็ดโรงเรือนแหน่ แล้วก็การสร้างบ่อครับ ตัวนี้จะมีเบิดครับ ถ้าผมถ้าไผเบิ่งคลิปของผมประจำครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดมาถ่ายเบิ่งเป็นแนวทางครับ เพื่อพี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดครับ เป็นทางเลือกครับ ตัวนี้มันได้หลายครับ ผลผลิตได้หลายครับ แล้วก็การบำรุงดูแลรักษามันก็ง่ายครับ ตัวนี้เอ่อสำหรับการปลูกแบบนี้ ตัวนี้ก็ผมคิดว่ามันจะงามไวครับ งามไวกว่าเราปลูกในกล่องโฟมครับ ตัวนี้คือว่า ออกซิเจนครับในน้ำผมก็ว่ามันจะดีกว่าครับตัวนี้ แล้วก็ สภาพอากาศครับ มันจะโล่งครับตัวนี้ ผมสังเกตเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันกับผมที่ผมปลูกในกล่องโฟมอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้จะงามไวแล้วก็น้ำหนักดีกว่าครับ น้ำหนักดีกว่าในกล่องโฟมครับ ตัวนี้ ก็ ถือว่าดีครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เฮ็ดมาถ่ายเบิ่งเป็นแนวทางครับเพื่อ พี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดครับ เป็นทางเลือกครับตัวนี้มันได้หลายครับ ผลผลิตได้หลายครับ แล้วก็การบำรุงดูแลรักษามันก็ง่ายครับ ตัวนี้ ก็ บ่มีหยังหลายครับ ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางครับ ในการเฮ็ดของเพื่อนๆครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะมี คลิปดีๆก็จะถ่ายลงให้เบิ่งอีกครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ